ในสถานการณ์ที่ไม่เคยพบเจอมาก่อน แต่กลับมีความรู้สึกรุนแรงถาโถมเข้ามาว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่กำลังเกิดขึ้นนี้ มันเคยเกิดขึ้นมาแล้ว ปรากฏการณ์อันน่าฉงนนี้คือสิ่งที่ถูกเรียกว่าเดจาวู
มันคือความรู้สึกของการได้ใช้ชีวิตซ้ำในช่วงเวลาหนึ่งเป็นครั้งแรก เป็นความคุ้นเคยที่ชัดเจนจนน่าประหลาดใจ ทั้งที่ตรรกะภายในกำลังบอกว่านี่คือสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ นี่เป็นประสบการณ์ทางจิตที่น่าทึ่ง ซึ่งประชากรกว่า70%เคยสัมผัสมาแล้ว อย่างน้อยหนึ่งครั้งในชีวิต
เดจาวูเป็นคำในภาษาฝรั่งเศสครับ ที่แปลอย่างตรงไปตรงมาว่าเคยเห็นแล้ว ในอดีตปรากฏการณ์นี้อาจถูกตีความเป็นในเชิงลี้ลับ เป็นลางบอกเหตุ หรือกระทั่งเป็นความทรงจำจากอดีตชาติ แต่ในปัจจุบันวิทยาศาสตร์สมัยใหม่กำลังพยายามถอดรหัสปริศนานี้ โดยมุ่งเป้าไปที่กลไกการทำงานอันซับซ้อนภายในสมองของมนุษย์เรานี่เอง
เพื่อที่จะไขปริศนาของเดจาวู เราจำเป็นต้องทำความเข้าใจกลไกของความทรงจำกันก่อนนะครับ เพราะว่าสมองของเรามีระบบบันทึกข้อมูลที่แตกต่างกันอยู่ 2 ส่วน ซึ่งทำงานแยกจากกันโดยสิ้นเชิง และความขัดแย้งระหว่าง 2 ระบบนี้นี่แหละครับ ที่เป็นกุญแจสำคัญของความรู้สึกคุ้นเคยอันน่าประหลาดใจนี้
ระบบแรกเรียกว่าการระลึกได้หรือ recollection นำโดยสมองส่วนฮิปโปแคมปัสซึ่งเปรียบได้กับบรรณารักษ์ที่พิถีพิถัน คอยจัดเก็บข้อมูลอย่างละเอียดพร้อมบริบทที่ครบถ้วน ว่าเกิดอะไรขึ้น ที่ไหนและเมื่อไหร่ ส่วนระบบที่ 2 คือความคุ้นเคยหรือ familiarity นำโดยสมองส่วน rhinal cortex ซึ่งทำงานรวดเร็วกว่ามาก เปรียบเสมือนหน่วยสแกน ที่บอกได้แค่ว่าคุ้นๆ แต่ปราศจากรายละเอียดใด ๆ เลย
หัวใจของเดจาวูจึงเกิดจากการที่ระบบความคุ้นเคยทำงานอย่างเต็มที่ และส่งสัญญาณว่า เฮ้ย สิ่งนี้เคยเกิดขึ้น แต่ในขณะเดียวกัน ระบบการระลึกได้กลับไม่สามารถค้นหาข้อมูลที่ตรงกันมายืนยันได้ ความขัดแย้งภายในสมองนี่เองครับ ที่ก่อให้เกิดความรู้สึกแปลกประหลาดที่ทั้งคุ้นเคย และเป็นไปไม่ได้ในเวลาเดียวกัน
แม้ว่าจะยังไม่มีทฤษฎีไหนที่สามารถอธิบายเดจาวูได้อย่างสมบูรณ์แบบ 100%แต่ในทางวิทยาศาสตร์ก็มีคำอธิบายหลักๆ อยู่ 4 ทฤษฎีด้วยกันครับ ซึ่งแต่ละทฤษฎีก็ให้มุมมองที่น่าสนใจต่อความผิดพลาดอันน่าทึ่งของสมอง ทฤษฎีแรกคือการรับรู้ที่แยกส่วน ทฤษฎีนี้เสนอว่าเดจาวูเกิดจากการที่สมองประมวลผลข้อมูลเดียวกันถึง 2 ครั้งในเวลาที่ไล่เลี่ยกันมากๆ ครั้งแรกอาจจะเป็นการมองเห็นแค่แวบเดียวในระดับจิตใต้สำนึก และในเสี้ยววินาทีต่อมาเมื่อเรามองสิ่งนั้นอย่างตั้งใจ สมองจึงตีความการรับรู้ครั้งที่ 2 ว่า คุ้นเคย เพราะมันมีร่องรอยของการรับรู้ครั้งแรกหลงเหลืออยู่นั่นเอง
ทฤษฎีต่อมาซึ่งเป็นทฤษฎีชั้นนำในทางประสาทวิทยาเลยก็คือ วงจรประสาทเกิดข้อผิดพลาด ลองจินตนาการว่าข้อมูลจากประสาทสัมผัสของเรา เกิดการ delay หรือหน่วงเวลาเพียงเสี้ยววินาทีระหว่างการส่งสัญญาณทำให้ข้อมูลเดินทางไปถึงสมองส่วนที่รับรู้ความคุ้นเคยก่อน ที่จะไปถึงส่วนที่ประมวลผลว่าเป็นปัจจุบัน ผลก็คือสมองถูกหลอกให้รู้สึกว่าเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้นตรงหน้านั้น เป็นเรื่องราวในอดีตไปซะแล้ว ทฤษฎีที่ 3 การกู้คืนความจำจากเศษเสี้ยว ชี้ว่าเดจาวูอาจเกิดจากการที่สมองจดจำบางอย่างได้จริง ๆ ครับ แต่เป็นแค่องค์ประกอบเล็ก ๆ จากความทรงจำในอดีตที่เราลืมไปแล้ว เช่น เมื่อเราเข้าไปในสถานที่ใหม่ แต่มีเก้าอี้ตัวหนึ่งที่มีลักษณะคล้ายกับเก้าอี้ในบ้านวัยเด็ก สมองก็จะดึงความรู้สึกคุ้นเคยที่ผูกติดกับเก้าอี้นั้นออกมา และเหมารวมเอาความรู้สึกนั้นไปใช้กับทั้งฉากใหม่ทั้งหมดเลย และทฤษฎีสุดท้าย ความจำที่เกี่ยวเนื่อง ซึ่งมองภาพกว้างกว่าเดิม โดยเชื่อว่าเดจาวูเกิดขึ้นเมื่อสภาพแวดล้อมใหม่ มีองค์ประกอบหลาย ๆ อย่าง ที่แต่ละอย่างนั้นคล้ายกับประสบการณ์ในอดีตที่แตกต่างกันมารวมกัน เช่น รูปแบบการจัดโต๊ะที่เหมือนร้านอาหารแห่งหนึ่ง กลิ่นกาแฟที่เหมือนอีกร้าน และบทเพลงที่เคยได้ยินจากที่อื่น สมองจึงนำความคุ้นเคยจากหลาย ๆ แหล่งมารวมกัน จนเกิดเป็นความรู้สึกที่รุนแรงกับสถานที่ใหม่แห่งนี้ แล้วเดจาวูมีความเกี่ยวข้องกับสุขภาพของเราไหม เป็นสัญญาณเตือนอะไรหรือเปล่าสำหรับคนส่วนใหญ่แล้ว ปรากฏการณ์นี้ไม่เป็นอันตรายอะไรเลยครับ และเป็นเพียงความผิดพลาดเล็ก ๆ น้อยๆของสมองเท่านั้น
เดจาวูมักจะเกิดขึ้นบ่อยที่สุดในช่วงอายุ 15-25 ปี ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่สมองยังคงพัฒนา และมีการเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่อง และความถี่ในการเกิดก็จะค่อยๆ ลดลงเมื่ออายุมากขึ้น
แต่ว่าหากเดจาวูเกิดขึ้นบ่อยครั้งผิดปกติ เกิดขึ้นยาวนาน หรือมาพร้อมกับอาการอื่น เช่น ความรู้สึกคล้ายฝัน การได้กลิ่นที่ไม่มีอยู่จริง หรือความรู้สึกกลัวอย่างรุนแรงโดยไม่มีสาเหตุ อาการเหล่านี้อาจเป็นสัญญาณของความผิดปกติทางระบบประสาทได้ โดยเฉพาะโรคลมชักชนิดที่เกิดในสมองกลีบขมับ ซึ่งควรปรึกษาแพทย์เพื่อทำการวินิจฉัยครับ ท้ายที่สุดแล้วเดจาวูอาจไม่ใช่แค่ความผิดพลาดธรรมดา แต่มันคือปรากฏการณ์ที่เปิดหน้าต่างให้เราได้มองลึกเข้าไปในกลไกอันซับซ้อนของจิตใจมนุษย์
มันคือหลักฐานที่แสดงให้เห็นว่าสมองทำงานอย่างไม่หยุดหย่อนในทุกเสี้ยววินาทีเพื่อถักทอข้อมูลมหาศาลให้กลายเป็นความเป็นจริงที่เรารับรู้ แม้ว่าบางครั้งการเชื่อมต่ออาจจะผิดพลาดไปบ้าง แต่ความผิดพลาดนั้นก็ได้สร้างประสบการณ์อันน่าทึ่ง และตอกย้ำว่ายังมีอีกหลายสิ่งที่เรายังต้องค้นหาเกี่ยวกับกลไกการทำงานของจิตสำนึก
และเมื่อการรับรู้ของเราสามารถเกิดข้อผิดพลาดได้เช่นนี้คำถามที่ตามมาก็คือ สิ่งที่เราเรียกว่าความจริงนั้นแท้จริงแล้วคืออะไรกันแน่